ปีบ
โตขนาดไปสอง
ตั้งวงแล้วพี่น้องจ้า ปลาแปดโลครึ่ง สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
เปิดเพลง
ตั้งวงแล้วพี่น้องจ้า ยังไหนวัน จะคือบ่ซอยใช่น่ะ ทางไล่สิซอยอยู่น้ำ ทางไล่สิซอยอยู่น้ำ อ๋อหมองล่างไปแล้ว ไอ้วันล่างก่อนน่าจังซอยนะ
เลยไม่อินได้คือเห็ดเห็ดบ่ได้เป็นนี่
มาแต่ซื้อของนะพี่น้องจ้า พักอันนั้นเนาะ สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จัดหนักจัดเต็ม ซื้ออ่าปลาแล้วก็อันนั้นซุปเพิ่นคั่วหัวงัวปิ้งเนาะ ปลาจักโตก่อน
สร้างกับมีเท่านี้บ่
เด้ล้างใส่หม้อเด้ผักน่ะเอาเอายุบใส่ถุงยาง ปลาก็สิมื้อให้อ้าวอย่า สิมื้อให้ยายทองสองโต สอง เจ็ดโตเอ้อ เหลือห้าโตเอ้อ เต็มหน้ากู ตายหนาวมึง เข้าตากู ตีนไก่เฮาสิเฮ็ดหมูกระทะแล้วก็เฮาสิกินจุ่มจีนนำเนาะหมูกระทะหม้อหนึ่ง กุ้งหมึก กุ้งสามโลกว่าหมึกสะสี่โล หมูสี่หรือห้าวะลืม ตีนไก่หย่อ ผักหมอ่ะนะ เห็ดเข็ม ลูกซีนมักพริก กะเส้นร่อนสองถุง ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อทางไต้หวัน
ให้รอทุนหนึ่งเขาด้วยนะ
มี อ่าปลาแล้วก็หมูกระทะโอ้ยดีใจจนว่าบ่ออกละบาดนี้ เว้าผิดเว้าถูกละบาดนี้เอ้าเว้าวนไปเวียนมา อ่ะไปพ้อกันอยู่นำยายทองเด้อบาดนี้เด้อเฮาสิมื้อหายายทอง เดี๋ยวเอายังไหนมื้อหายายทองเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันเพิ่นสิดีใจยิ้มแขวแห้งแล้วยายทองกระดองดากหัก ให้ไปเอิ้นหายายทองกับพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
ล้างใส่น้ำเกลือก่อนเด้อลูกเอาเกลือใส่ แช่จักหน่อยจังสึขึ้น แล้วก็ล้างปลาหมึกแล้วก็ซอย
เอาลงหลังน้ำกันอยู่แล้ว
เออเออใส่น้ำเกลือเบิดสองใส่น้ำเกลือซะก่อนแช่ไว้ซะก่อนจะเอาขึ้นมาซอย ปลาหมึกกุ้ง ตะกี้เพิ่นลืมถ่ายคลิปพี่น้องแหวเอาเงินไปให้ซาเอื้อยค่ะเบียร์ นั่งขุดคลองน้ำอยู่บอกว่าขึ้นไปถอนไปหาเผาปลา มาฮอดแล้วพี่น้องหายายทองแล้ว ได้ปลาสองตัวบักใหญ่ แล้วก็โอวัลติน แล้วก็กาแฟแนวหมัก ถุงละร้อยกว่าบาทพี่น้องจ้า อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทอันนี้ก็ร้อยกว่าบาท ถือใจยายทองกระดองดากฮัก ยายทองกระดองดากฮักอยู่ไสเนาะ <coughs> ลุงอยู่บ่ นอนคือเปิดเพลงยังๆอยู่
เออหัวตื่นแล้วบ่ ได้ไหน ลายแท้ดิ
น้าสาย
โหป้าโธ่
เจ้าได้ยินอยู่ลุง อันใดเพราะว่าโอ้ยให้เว้าลำอีแหละ
ออกมาหาหลานนะกว่า อันใดอันใดอยู่ในไหนหัน ปัดโทปัดโทปัดโท
อื มยาย
กำลังสิช่วยเขา
ยายทองกระดองดากหางเห็ดยังเกาะ เก็บแล้วพักนะ
เฮ็ดสวนสิหันได้เก็บ
เออแล้วเขาไปเก็บนำกัน
เออเขาไปเก็บของการเขามาเอาอย่างเดียว
อืมอร่อยอร่อยหนึ่งคือเก่า
ว้าเถอะ
เอาหับเอาอย่าง
น้ำพี่เลย ป้า โต
โถแนวหมัก
กาเพแนวหมักกันเรื่องสะอื้นสลบผู้แล้วบาทนี่
โอวัลติน เอายกขึ้นมึงดูสิถ่ายสิถ่ายรูปภาพนยกงามๆแนมมา
ป้าโท โทโท
ปื้อพูน
อืมให้งามๆเด้ อได้ผู้สองอู้ ทั้งกาแฟทั้งโอวัลตินทั้งปลา
ผู้ใหญ่ใจดีให้กินปีใหม่ว่าสันปลา
ให้กินปีใหม่พ่อใหญ่ใจดีป้าโท
อ่าเผากิน อุ้ม กินเป็นอยู่ปลาน่ะเฮ้ย
ขอบขอบใจละลายเด้อที่มาอุดหนุนแม่ใหญ่ทองได้กินปีใหม่วันนี้ให้บุญคำน้ำสู้
ได้ ได้ปลาได้แนวหมักมาให้
อายุดีมีแห้งแนวหมัก หายพญาโลกาเด้อ้ปีใหม่ปีเมื่อนะพับนำอันนาให้หับแต่แนวรวยๆปลอดภัย
สาธุเด้อคุณพี่เด อ สาธ
บ่ให้มีพุญาโลกาอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยกลัวเก่าจะคิดว่าซอยแม่ใหญ่ทองตลอดไป
สา ธุสาธุสาธุ กำลังกำลังสิสุกบ่นะ
ถึงผู้เจ้าของกล้องก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
สาธ
ให้ร่ำให้รุวยลูกหลานก็ดี ให้หั่งมีเป็นดี
<coughs> อืมสาธุ
อยู่ดีมีแห้งบ่ถูกผู้คนปีใหม่ไปเหมือน
อืม ไปเอาขาไปเก็บแล้วไปเก็บผักเข้าบ้านนี่
ขับคุณขับคุณ ปาโต
พูน ปลากระสดๆยังเต้นโด่งๆอยู่
ปลาสดสดห่อนห่อน
มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม ปลาลูกเต่าดาวดากพุ่นน่ะคือลายแถบานนี่
ปลามาใช้อันนี้
สามสี่หา
อาโตมาแต่ท้ายอันนี้ ลายแท้อันนี้
เดี๋ยวเอาผักเก็บเอาผักไปให้ ยายเงิ่งก่อน ร้อยบาทเนาะผักอ่าหยังวะผักกาดซ้อมผักกาดกูด แล้วก็ผักสลัดเนาะผักกาดคั้นส้มน้ำมดพี่น้องเอ้ย แล้วเอิ้นหาลุงก่อน ลุง ลุงได้ยินบ่ สั่งไว้เนาะโทรมาสั่งแต่เช้าๆพู้ ว่าผักคั้นส้มเบิด ก็เลยเปลี่ยนเอาผักสลัดนำ เพิ่นว่าเก็บเอาคราวเดียวบ่เพิ่มเก็บไว้เพิ่นว่า โทรมาสั่งแต่เช้าๆโทรหาอุ่ม ยังจะเผาถ่านบ่นั่นน่ะ โอ้เผาถ่านพี่น้องพู้นน่ะ เฮามาเอิ้นหาแล้วเพิ่นอยู่ถ่านไปได้พี่เผาถ่านติดๆอยู่ แต่แม่นว่าดูเนาะโอ้ย อยู่ซื่อๆบ่เป็น ยายยาย แถมมะเขือหน่อยเด้อ มาใส่ถุงยางคือบ่เอามา <coughs> พู้นน่ะจนปลาอยู่สวนถุงยางก็ได้ โทรมาหาอุ้มน่ะบ่ติดบ่แล้วส่งแคปเสียงเพิ่นจังได้อ่าน
เออ
มื้อเช้านี่นะ
เออเออ
มันบ่ค่อยมีสัญญาณบ้านนาโมงนะพี่น้อง
บ่มีสัญญาณ เทิงทดสวนเทิงจูดถ่าน
โหถ่านกระจูดเองบ่ได้สอ
จูดเองบ่ได้สอ
อืม
เผาเองจูดเอง
อืม
เฮ็ดสวนน้ำเผาสวน น้ำ
อืม
หดแล้วหมดแล้ว
ลุงแบกาลุงแบกาให้มาเฮ็ดเวียกซอยเฮาก็เข้ามาข้าวหนึ่งมาเฮ็ดปลาสิบโลแล้วแล้วเฮาก็เมื่อเฮาก็ไปปักซอง
เออ
เพิ่นลบหมูสองโตผู้ลุงแบน่ะ
โอ้ยโอ้ยเพิ่น
พระบ้านเลิศอะไรพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดงานนั่น
เพิ่นมีเหตุงาน
สังฆทานพระเขามื้ออื่นใส่บาตร
สังฆทานพระขาวผู้อื่นยังมาใหญ่ท้องนี่แล้ว ว่า
มื้ออื่นใส่บาตร
ลุงใหญ่เพิ่นโทรมาแต่เวียงว่าเดือนสี่จังอยากให้เฮ็ดอยากแจกข้าวลูกในสามปีปีที่สี่ยังบ่ได้เฮ็ด ยังบ่มีเงินมีคำ
เออเออยังบ่ได้แจกนะเนาะยาย
บ่แล้วเฮาสิมีเงินมีคำนะสายนางบ่มีเฮ็ดได้ซะ
ปกติสามปีเนาะ
แต่ปีสามปีปีที่สี่แล้วนี่
ปีที่สี่แล้วนี่นะ
อือ
ไวปานนั้นเนาะ
อื้อยังบ่ได้
คือว่าคราวเดียว
ก็ได้แปดปีแล้วเขาติดคุกเขาบ่เค็มนี่ก็
โอ
ได้สัน้ ผู้ออกผู้ตายนี่ยังบ่ได้แจกข้าว
อืมอืมอืมผู้ตายยังบ่ได้แจกอืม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 
ขายข้าวก็ได้ให้แต่ค่าปุ๋ยสิได้สักหน้าวิทย์ล้างนางเอ้ยเฮ็ดได้ใด
สิแจกข้าวลูก
ว่าปีนี้ว่า แนวใดก็อยากปืนอยากอีก
ผู้เพิ่นเสียชีวิตอยู่คุกหั้นเด้พี่น้องก็ยังบ่ทันเฮ็ดว่าซั่น
อยากมีเงิน จักก้อนจักใดพอได้บูชากองบุญเอาอันก็สิบูชาเอาดอกกองบุญก็เฮ็ดน้อยๆคันแม่นมีน่ะอยากได้หมูน้อยจักโต
เฮ็ดน้อยๆเอานะเนาะคันแม่นมีเนาะ หมูก็น่ะตัวพันห้าบ่เบะซื้อมาแล้วบักใหญ่หนึ่ง
นั่นแหละอยากได้หมูจักโตแล้วก็ บุกองบุญกองทานก็สิบูชาขอน้ำวัดน้ำว่า
กองบุญก็บูชาเอาก็สิประมาณพันหนึ่ง
พันหนึ่งเพิ่นก็เว้าอยู่
อืม หมูก็พันห้าเนาะ
นั่นแล้วยังว่าน่ะบ่มีหยัง
แล้วก็แนวอยู่แนวกินผ้าขาวผ้าน้ำยาคู่หั้นแหละ
เออเท่านั้นแหละ
กับอืม
เดี๋ยวได้สนามบ่มีหยังไงนะสะพันเห็นชิ้นได้กับพันเห็นเห็นนั่นมันบ่มี
<coughs> โอ้พันเห็นบ่
พันเห็นกันพันชิ้นได้ไหนมันพันเห็นโลดสิ่งหนึ่งก็ว่า
คิดฮอดจะจ่อยแล้วเนาะยาย
อือคันพันเห็นยามนั้นละแม่ก็สิสอกแล้วบัดนี้
หมากหัวใจซ้ำลูกชายผู้เดียวผัดตายซ้ำ
คันพันเห็นยามนั้นแม่ก็สิสอกแล้วบัดนี้กินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ
เออ โอ้ยแม่นแล้วนะหัวอกคนเป็นแม่นะเข้าใจหั้นแหละ
คิดฮอดลูก เขาไปแย่งแต่หูบนะกระจกแล้วให้ทานเอ้ยความถูก
อืม อืม
คือว่าลูกสินั่งขาพกหมอกอยู่หากินให้ได้แม่บ่มีเห็ดให้เฮ็ดได้ซะนะ
แย่งแต่หูก อ่าเหลือแต่ลูกสาวสองคนคือเห็นนั่นแหละพี่น้องลูกสาวผู้หนึ่งก็มีลูกสาม
ลูกสาวผมมีพ่อสิได้ไดซะ
ผู้หนึ่งก็ น้องอุ้มหั้นแหละฮะ
ผู้บ่มีผัวหั่นแหละ
อุ้มผู้บ่มีผัวแล้วเลี้ยงลูกให้เอื้อยให้น้องไหม
เลี้ยงลูก ก็ได้แต่เลี้ยงลูกคนหาสิบหาสิบเฮ็ดได้ซะนะว่าซื้อได้ก็ซื้อนะ
<laughs> คนหาซิบพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นเว้าเอง
เฮ็ดได้ได
<coughs>
ถ้าเราไปขายสมพักเพิ่นติดหนี้ ติดหนี้มื้อเช้ามื้อแลงไป
อุ้มน่ะ <laughs> บ่ได้สอเนาะ <laughs> เพิ่นไปถามเลยบ่
ไปถามโลด
อืม พักอันนั้นบอกบ่ทันพักมันกาดขันสมนะโอ้ยว่า
ท่านสุดมันบอกบ่ทัน
แท้เสร็จมาแต่เช้าอยู่ได้สงสัยเบิดแต่ตอนแลงผู้บ่จัก
หัน
อันนี้น่ะสิไปหายายเงิงผักนี่นะ
อันนี้บ่
แม่น
ไปเลย งามแท้ๆนี่เบิดเลย
ผักตัวน่ะกินกับหมูกระทะนะผักกาดกูดนะยังยังนานครึ่งเนาะป้า
โอ้ยังลายเอาห่อแหนเบิดแหละ
อืม ป้ายังแหน่นตึบเลยตัวน่ะ
เอาไปบ่มาหนาตัดให้ปลาแบงสุดเดียวนะก็ได้สี่ทงพ่อแหละพอป่ะ
อืมอืม อืมป้าแบกก็มาซื้อในนี้
แบกโอ้เออสวยเพิ่นเพิ่นก็
เออซื้ออยู่นี่เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเอาอยู่นี่เบิดเพิ่นมาสวยเรือกับบ่ตีเพิ่นเพิ่นก็สวยเพิ่นแสนคุณ
<coughs>
เพิ่นก็อยากใส่มือใส่ตีนให้
อืม อืมอืม
ก็อยากสวยสวยเพิ่นน้ำก็ให้เพื่อสวยหั่นแหละ
อืมอืม
สวยเรือเพิ่นน้ำ
อืมอืม
ฉันว่าคล้ายกะ บ่ได้ว่าอันนั้นนะให้โลดหกทงอันนี้
ปา
ซ้อมนี่สามนะให้เล่าเบิดแหละนี่ซ้อมนี่สามกาดืขาวนั่นสามเออให้เล่าเบิดแหละนี่
<coughs> อ มตะพุ่นมาพี่น่ะ <laughs>
ทำชีวิตแต่หนึ่งพัก
เออผัดแซ่บได้
ไปในวัดมือนะกาบ่พ่อกันว่าสัตว์บ่ยังลูก
อืมพ่อบังห้ามว่าอุ้ยผักนั้นเอาไปเท่าใดก็ไปย่างในวัดนะขันสมไว้ก็ไปย่างว่าซะแซ่บ
นี่คือรักของยัง คัดผมไว้ก็บ่ยัง
โอ้ยสองสามสองขันมื้อนั่นน่ะป้า
บ่ได้ยังบ่ได้เหลืออัน ประกาศซ้อมแล้วคนยังว่าหนึ่งสามกระเบิด
เบิดเขาแซ่บยังวะ
ซุปหน่อไม้มื้อนั่นน่ะหน่อไม้แล้วก็ซุปแล้ว
แบบ อืมอืม
ซุปว่านนี่ หน่อไม้แล้วก็เบิดแล้วซุปแล้ว
บางครอบครัวเขาผัดปลูกมันสิบ่งามปานนี้พี่น้องเอ้ย
อืม ผู้ใดก็
คันบ่เพียรคักแหน่คันบ่
ผู้ใดก็แซ่บผู้ใดก็หวานผู้ใดก็แซ่บเอามาแต่ไสว่าเอามาแต่ไส
อันนั้นเนี่ยมันบ่บ่ได้งามปานนี้ อืม
ไผก็แซ่บไผก็หวานว่าซั่น
อืม
ผู้ใดก็ถามหาแต่เบิดเบิดละบ่ลวกผักผู้ใดก็เบิดละบ่
อืม
ลวกผัก
บ้านนี้เฮามาซ้ำท้ายเบิดสุดท้ายได้นี่พี่น้องเอ้ยผักกาดซ้อมนี่
สุดท้ายแล้วบานตั้งจุงไว้ให้นี่
พุ <laughs> ตั้งจงพี่น้องเอ้ย
ตั้งจุงได้นี่ผมว่าโทษอันนั้นมาบอกแล้วจุง
เด้ เบี้ยมัน คันโทรบ่คันบ่โทรมาบอกนี่แล้ว
ย่านให้ป้าแบ่เบิด
อืม <coughs> เด้จักยามได้แล้วพี่พี่น้องยังเป็นเบี้ยอยู่
ป้าแบ่ ป้าแบ่แล้วก็ไปปักซองกับบ่ซื้อ
เด้กับนั้นน่ะ
ต้นหนึ่งก็บ่มาพักนั่น
อืมสิมาเอาอยู่นี่
มาเอาเงินยาทองไอ้ไหนมันงามเท่านี้เงินยาทอง
อืม
เออสาธุว่ะเอ้ยน้องจะมาอุดหนุนว่ะ
อันลีหั่นแหละ
มาเอาว่ะ หลายๆว่าสั่นซื้อเงินยาทองนะว่าสั่น
อืม
และ
ดีใจยายทองก็ได้
ในผักกาดขาวนี่ ในรถตลาดว่าหนึ่งสิบพันว่าสั่น
<coughs> อืม
ว้ายไปว่าให้รถตลาดเขายายแบะได้ เงินยาคอยนั้นสิบหัวผุนเสือ
ดี ดีใจหักอุกอ่างอ้าวเรื่องอยากเฮ็ดบุญนำลูกชายบ่มีเงิน
ดีใจหักอุกอ่างเนี่ยนี่ บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยมีเงินจักสี่ห้าพันนี่ก็สิได้เฮ็ด
ถ้าแม่นว่า เออคันแม่นสี่ห้าพันน่ะได้เฮ็ดบ่ป้า
สิเอ้าถ้าหน่อหมูกับพันไป
หมูก็พันหาอ้าวนี่พันหานี่
พันหาเออไล่เบิ่งเอา
อืม
โมไล่เสร็จผู้ชายเบิ่งดู
บุญก็พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
สองพันหาอะไรนี่ซื้อในอยู่ในกินก็บ่เบิดสองพันหาน่ะ
สองพันหา เออ บัดนี้แล้วก็สองพันหาแล้วก็
ใส่ อ่า
ซื้อได้อยู่แนวกินหั่นแหละ
ใส่ซองให้ยาพ่อก็ซองละนั่นแหละซองละร้อยสองร้อย
ซื้อ เออ นั่นแหละยังว่าแล้วก็ซื้ออัน เครื่อง
ยาพ่อก็สิเอาหลายแท้บ่สมมุติหั้นนะ
นั่นแหละ นั่นแหละยังว่าน่ะก็สิซื้อปลาแดกแป้งนัวหั่นแหละ
อืม อืมอืมๆๆแม่นอยู่
อืม เกลือแป้งนัวหั่นแหละแล้วก็
เออ
ต้มขนมหมูมะโมมาทานเล็กน้อยๆเฮ็ดน้อยๆนะเอาเอาแต่ในบ้านในเอื้อยแต่น้องนี่นะ
อืมๆๆๆ เฮ็ดพอมันแล้วพอได้
พอมันแล้วพอลูกได้กินข้าวแจ่
พอได้เฮ็ดมีกองบุญหยาดน้ำส่งให้ลูกชายเออๆ
มีกองบุญ แม่น ว่า คือคุ้มมือนั่นคิดน้ำแต่ลูกแหละจนสิเป็นบ้าแหละบ่มีเงิน
<coughs> ปีที่สี่แล้วเนาะยังบ่ได้เฮ็ดบุญ
ปีที่สี่แล้วยังบ่ได้เฮ็ดบุญให้ลูก หมู่ว่าในใดก็นั่งซื่อๆอยู่
<sighs> อืมๆ
บ่มีอันนั้น บ่มีเงินมีคำคันเฮ็ดนาก็คุยกับเส้นเพิ่น
อืม
มาบ่ขายข้าวใส่เพิ่น
อืม
เฮ็ดได้ได้ซะ
ข้าวนั้นบ่ได้อึดกินแล้วว่าแต่ละปีน่ะ
อันปีกายนี่ก็ผู้ที่จุ
หรือว่า อื
ปีนี้นั่นเป็นปัญหา
ม เออๆๆ
เพราะว่าเอาออกหลายปีนี่นั่น
อืมๆ
เป็นอย่างนั้นซ่อมรถลุงนะกะมันแบบว่าบ่มีมีกับมีส่วนเงินหั่นเด้
เออๆ
มันมา
<coughs>
อันแปลงรถพ่อใหญ่ทองแล้วก็เพิ่นก็เอาไปอันเฮ็ดหน้าบ่อนใหม่แล้วก็เลยได้ไปเอารถคันใหม่มาเฮ็ดหั้นนะ
เออๆ
ก็เลยแปลงรถเพิ่นน่ะก็เบิด สามพัน กว่า
อื
แต่ว่าปีนี้จักสิจังใดทางไปเบิ่งสิกุ้มกินบ่ฮู้ว่าแนวใดก็ยังฉะนั้นก็คันบ่กุ้มก็คือสิบ่หลายหั้นนะ
ม อือๆ
ปีกายนี่นั่นพอดีพอถึงบ่ได้กู้ได้แลกเอื้อยน้องปีกายนี่นะ
อืมๆ ผู้ลูก
จุ
ผู้ลูกชายเพิ่นน่ะเสียชีวิตอยู่คุกเนาะ แล้วก็บ่ทันมี มีเมีย เอ๊ย บ่ทันมีลูกมีเมียว่าซั้นซะเนาะป้าเนาะ
บ่ทันมีลูกบ่ทันมีลูกมีเมียบ่ทันมีหยัง
ผู้บ่าวนี่แหละ
หาเงินหาคำก็เลยไปติดกระดูกก็ยังอยู่ในเฮือนน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม อยู่ในไสป้า เราคือบ่เห็นวะ
ก็ในเฮือนน้อยในกกม่วงในเฮือนน้อยก็จอดอยู่หั่นเด้
ทางออกบ่
บ่แล้วอันกกโพใหญ่นี่
กกโพธิ์ใหญ่
แล้วก็ไปหากระทะเลียนไปหากระที่หนึ่งที่สองที่สามก็เป็นของเพิ่น
เออ แถวต้นม่วงแถวต้นโพธิ์ใหญ่นี่
ต้นโพใหญ่มันมันกกตาลบังกกตาล
โอ้ไปไสน่ะ
กกตาลกกม่วงบังเด้
<coughs> โอ
อันเลี้ยวไปบ่ค่อยเห็นดอก้เฮือนน้อยศาลเจ้าหั่นเด้
เออๆ
ก็แม่ก็บ่มีปัญญาซื้อดอกศาลเจ้าน่ะก็ดีอันพี่น้องเมียเพิ่นเขาขึ้นเฮ็ดก่อน
ๆ ๆ ๆ อ้าวสมมุติเฮ็ดนี่สิบ่ได้ใส่ถาดซะบ่ซะป้า
ถ้าว่าสิบ่ใส่ว่าสิเอาไว้ในเฮือนน้อยหั่นแหละ
อันเฮ็ดบุญน่ะก็ได้
เฮ็ดบุญน่ะก็ได้มันบ่มีเด้สิไว้หั่นแหละสาว้ได้ฮะสิมาหาได้
โอ คันถาดผัดสามสี่พันพู้นเด้อห่า
ถ้าก็สะแพง
อา
คันว่ามีโอกาสได้เฮ็ดน่ะก็สิเอาไว้หั่นก่อน
เออ ถาดจั่งมานำหลัง
ถ้าจังสินำหลังคันว่าคิดมาหาได้เออมันหลายปีแล้วคิดมาหาได้แล้วจังสิ
มันหลายปีแล้วเนาะ เออ
มีเงินมีคำจังสิคอยเป็นคอยไปหั่นแหละ
มื้อนี้ได้มาค้นคว้าชีวิต อือ สุดสุดก้นบึ้งของยายทองพี่น้องเอ้ย ไห้น้ำตาย้อยเบิ่งรูปลูกยามใดแหละ
มันสินยำไรแหละพันเห็นแต่แต่ลูกเหี่ยวโอ้ยจะมาติดมาเนี่ยจะเลยว่าจะเก็บบุญนะ
เออ อือๆ อืม
นั่นคือนั่งคิดไปคิดมาโอ้ยไปปรึกษากันกับผัวเจ้าขอจากพระหายืมเงินมาเห็นบุญโอ้ยเราไปยืมในสายเอ้ยเรา
<laughs> แม่นแหล้วคุมื้อนี้ยากป้าเอ้ย
ไปยืมในสายเราเออยากเงินเงินหลวงคนก็สร้างวัดทางพระแล้วนั่น
เออ เงินหลวงก็สร้างวัดสร้างวา
สร้างวัดสร้างว่าเราว่ายาเนี่ยนะเฮ้ยบ่ยืมเราว่าถ้ามีบ่เลยสิได้ตักบาตรหยาดน้ำให้กินอยู่นี่แหละเราว่ามันบ่มี
อืม อืม คันได้เฮ็ดนำก็คือสิว่างเนาะ
โอ้ยซ้ำขึ้นสวรรค์ผู้แหละคันได้เฮ็ดบุญน้ำลูกนี่
อือ ๆ <coughs>
สาธุยังวะบุญค้ำน้ำสู้ยังวะย่านตายก่อนย่านบ่ได้เฮ็ดบุญให้ลูก
เฒ่าแล้วเนาะ
วัง
เว้าพื้นเว้าแล้วก็เนาะ
เฒ่าแลวังเกี่ยวเข่าหันเจ็บแอวน่ะค้านไปน่ะโอ้ยอย่าพาเอาตายดอกกูก็ได้ว่า
อืม
ให้เบิ่งให้แย่งนะเพราะว่าลูกอีพ่ออีแม่ก็ได้สิพี่ตายซาสิตายก็ให้ผู้ขานี่ได้แจกเขาน้ำลูกซะก่อนจังตายว่ะ
อืม
คันเกิดว่าแม่ตายไปนี่ลูกน่ะบ่ได้กินแล้วเขาแจก
บ่ได้กินแหล้ว เอื้อน้องก็ส่ำนี้หั้นแหละ
บ่ได้กินบ่มีพี่บ่มีน้องบ่ได้กินบ่มีบ่ได้กินข้าวแจก
อา เออ
คันแม่เบิดเบิดอันอันนี้แม่นี่แหละมันบ่ได้กินแหละ
อืม
หาผู้ที่ตักบาตรให้กินก็บ่ได้กินแล้ว
บ่ตายง่ายดอกยายเอ้ย
เออ
อืมบ่ทันตายง่ายดอก
อย่าว่าสาธุยังว่าบุญค้ำนำสู่
<coughs>
บุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแห้งยังว่า
อืม แม่น
ให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำลูกนำเต้า
แม่น
มาเอาไป
ให้อยู่ดีมีแรงน่ะก็โอ้ยสุดๆละคนน่ะ
อืมดีมีแห้ง
<coughs> มาบุก มาบุกสวนผักยายทองพี่น้องเอ้ย
มา
ยามแลงๆ
ก็ ยามมื้อแลงนี่แล้ว
ผักบัวน่ะคั้นส้มจักเทื่อแหละ
บ่ได้คัดผักบัวน่ะมันมีแต่หลีขายให้เขาเจ้าโลด
มีแต่เก็บขายเลยเออ
เออบ่มีเวลา
มันบ่ทันสิริสิริคั้นส้มก็จบบ่ทัน
บ่ทัน
อืมๆ
เพราะว่าผู้เดียวนี่แหละยาก
อืมโห
พอก็ลงเฮ็ดเวียกวัดลางเทื่ออุ้มก็ละลงเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนี่แหละยาก
อืม อืมๆ
เฮ็ดได้บ่มีเวลาคั้นคันเอื้อยน้องอยากแล้วก็เก็บให้
<coughs> อืมๆ
เก็บให้แล้วมาคั้นเอาเอง
อืม เหลืออีกนานเต็มๆกับครึ่งหนึ่งเด้
โอ้ยจะเอาไปใส่เบิดยังวะ
เบิดส่ำใดเพิ่นขุดส่ำนั้นนะคะเตรียมสิบงผักอันกาดซอม
เบิดแล้วให้คุดสำนัก
เตรียมสิบงผักกาดซอมใหญ่ว่าอยู่ดอกหั่นน่ะเห็นบ่
ใหญ่ไว้ผักกาดส้มนะ
กำลังบกกำลังหว่านเด้พี่น้อง บักเยินนี่บ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ เห็นแต่เฮือนมันพี่น้อง
แต่เพื่อนเขาบ่เห็นคนเที่ยวบางตกบันไดน้ำที่อาบน้ำเอ้ยเอ้ยบ่ได้อาบน้ำได้น้ำอาบก่อนหนาวดิ
หลานชายอีแม่มั่ง หลานชายยายเงิงยายมั่ง จักมันตายมันยังคันเห็นมันยามใดเฮาเว้าแล้วหัวยังบ่เฮ้ยนึกคิดว่าตายแล้วเฮ้ยหัวยังนะเฮ้ยแขวเจิงๆคือเอื้อยเฮาแหละพี่น้องคือเอื้อยผู้อยู่ศรีสะเกษนั่นล่ะ
ตายยากนะเฮ้ยโหได้
<coughs> ตายยากนะเฮ้ยนะ
เออคนแนวนี้นั่นคนคนสัวนี่ตายยาก สัวแบบนั้นเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำนะเอ้ยคือจักแนวสัวนะ อย่าพะโลเถอะนะ
<laughs> คนสวนตายยากมึงดูพี่น้องมันเว้านะ
ตายยากและคนสัว
บักห่าเยิน
อย่าทำ
อันนี้ คันเว้าพื้นผู้อื่นแล้วเขาสิมาเตะปากว่าพื้นเอาน้องตัวเองโลด
เออเขาคือไอ้น้องเจ้าของ
อืมเขาจังบ่หาย เว้าพื้นผู้อื่นแล้วอย่าเขามาเตะปาก <coughs> อ่ะพี่น้องแล้วไปพ้อกันอยู่เฮือนยายเงิงพี่น้องเอ้ย เขาเจตวนเขาอันนั้นก็กำลังเผาหัวงัวเผาปลานิลอยู่
โอ้
อืม แต่ว่าบอกลุงออกไปน่ะเออเออเพิ่นว่าจักสิออกบ่ออกแหละ
เออ จะบอกแล้ว
อืม
อัน
กินหัวงัวนำหลานเคยเด้อว่ะ
เออเจ็บอัน ก็เพาะแล้วเลยให้ลูกลงเตียง
หัวงัวคอไว้ตั้งแต่มื้อล้มพู้นแหละ ฮอดแหละพี่น้อง พูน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 กำลังงุ่มลงมาพูนพูนพูน โหกะลวกแซ่บนั่นแหละจังว่าสี่ธงพี่น้องเอามาเกือบบ่ได้ ไปผู้เดียว มีแต่ธงหนักๆ
เอ
หยัด
กราบสบายดีพี่น้อง
เราหยัดให้เอาแล้วเอาแล้วว่าเอาไปขายให้ผู้อื่นนำว่ะ
ขอบใจเด้อลูกเด้ออุ้ยจะมางามจะบ่พักขะเจ้าน่ะบ่
เอาจับตั้งขึ้นดูยาย
ฮะ
เอาใส่ก็อย่าให้บาปเด้ออืม
อืม
อ่าเออ
อื ม
โห อันนี้มาให้อีซุยกินหมูกระทะ จะมาให้เจ้าลวก
เออ เออเออเออ
อันนี้ผักสลัดตัวนี้
โดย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 
ตะกี้ว่าสิเอาผักกาดขั้นสมมาให้น้ำเบิด
เบิด
บ่ทัน
โอ้ยใบนี่นะจะมาตกยามันตก
ถิ่มแล้วนะ มันเถาแล้วตัวนะ
อืม
โห
พักขะเจ้าจะมางามใช่บ่
อืม
ผักกาดกูผักสลัดก็งามแต่แต่เนาะ
ลูกสาวเพิ่นสั่งมา
ขอบใจเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
เอามาให้แม่เงิง สาธ
ใหุ้มั่นให้ยืนเด้อลูกเด้อเป็นห่มไส้ห่ม ให้น้องให้นุ่งแหละ
สาธ
เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง
ุคุณพี่เอ้ย
อยู่ดีมีแห้งเบิดทุก
ยายเงิงก็ให้หมันให้ยืนคือกัน เบิ่งแง่งลูกหลานเป็นหมโพมใส่ให้ลูกให้หลานคือกันยายเงิงก็ได้
อืมสาธุ สาธุ อืม
เขาไปปักสองพี่น้องเขานั่งซุยบ่ทันมา
อืม ไปปักจอง
ไปเฮาสิหิวขึ้นเฮือนซอย
นะ
พี่น้องขึ้นมาส่งเพิ่น พูน ผักกระดาวตากมาให้ลูกสาวได้อเนาะเปอ
เออ ยังบ่พ่อมากอกอะให้บักใจไปเก็บมาซ้ำ
เออ ของเฮาน่ะได้บักขาม แกะในออกมาให้เพิ่น
เออ เออ
ขามได้สองถุงผู้ใดแกะในเรียบร้อยใส่ตู้ใส่ตู้เย็นไว้เลย
เออ แม่นก็เอาหน้าออกแล้วมันจัง จังบ่เกิดมอด
จังบ่มอด
อืม
ไปเฮาเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
ค่ำเลย
อ่ะขอบใจผู้มาส่ง ให้อยู่ดีไม่แห้งคือกัน
สาธุ
อืม
ความต้องการคืออยู่ดีมีแฮง
อืม เออแมน
สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัว
แม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เอามายายไว้ให้ยังก่อนนะ
ขอบคุณคุณให้ใช่ไหมฮะ เฮาอัน เอาออกมาเฮาหนักเด้อดอก
อืม
อืม
ไปเฮาเมื่อก่อน
มันยังจะห่อ
เฮาเมื่อก่อน
เลย เลยไปไหลเอางัวเลี้ยงไอ้งัวเข้ามาในสวนเขาหันนี่
อืม อืมอืม
เขาแหล่ๆลงไปไหลเอา
อืม
สวนเขาแมวหันนี่
งามบอกกระโพดเพิ่น
เออหากะ หากะสัตว์หากระดูน้ำใส่ช้องเกลือ
โอ้ งามแล้วงามแล้ว
เออ
ให้พี่น้องเมื่อบัดนี้
งามแล้วบัดนี้ช่องสิได้กินอยู่
เออ